สวัสดีครับ น้ำตกหมอแปงก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ก็ช่วงเย็นๆแล้วนะ อากาศก็หนาวเย็นมากๆเลยฮะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง องศานะ ก็ มาชมน้ำตกหมอแปงแล้วกันนะครับ คนก็กลับหมดแล้วนะ อ่า นักเดินทางกลับหมดแล้วครับ เพราะอากาศหนาวเย็นมากเลยฮะ ก็เล่นน้ำได้ไม่เยอะ วันนี้แดดก็ออกอยู่นะฮะ แดดก็ออกอยู่ แต่ว่า เออ มีเชือก อ๋อ มีเชือกอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งฮะ นักท่องเที่ยว <laughs> ก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้นะ น้ำตกหมอแปงก็ เย็นชื่นฉ่ำอุราเลยฮะ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะฮะ ก็บรรยากาศที่ไม่มีคนนะ ไม่มีคนเพราะว่านักท่องเที่ยวได้เดินทางกลับ น่าจะหมดแล้วนะฮะ ก็อากาศหนาวเย็นมากเลยนะ PAi SGM ก็ยินดีต้อนรับเนาะ ก็มาเที่ยวปายก็ อย่าลืม มา ชมน้ำตกหมอแปงนะครับ น้ำตกหมอแปงยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับสู่หมอแปง Waterfall นะ Sliding on the rock นะครับ ก็ช่วงเย็นๆวันเสาร์นะ วันเสาร์แห่งชาตินะ ก็นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยมาเที่ยวปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็เป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับ ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินทางมาเนาะ อ่า Tipsy Tubing Jungle Tubing ก็เริ่มที่จะ น่ะมีกิจกรรมล่องห่วงยางแม่น้ำปายกันแล้วเนาะ ก็ วันอังคารกับวันศุกร์เนาะ ก็เจอกัน กับความสนุกสนานของ Tipsy Tubing นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ ก็มาเที่ยวปายก็ กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นล่องห่วงยางแม่น้ำปายเนาะ อ่า ชมน้ำตกหมอแปง อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับก็เจอกันคลิปสั้นๆแล้วกันนะ PAi SGM เนาะ ช่วงอากาศหนาวเย็นนะ ก็สามารถ slide on the rock ได้นะครับ ก็ติดตามได้นะครับ PAi SGM เนาะ ว่ามีตรงไหนที่จะสไลด์ได้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศ ช่วงเย็นๆค่ำๆมาให้ชมแล้วกันเนาะ ก็ไป let's go ไปดูกัน ก็เอาความสวยงามความเงียบสงบมาให้ชมแล้วกันนะ ก็ PAi SGM ก็เจอกันคลิปสั้นๆแล้วกันนะ ลงไว้นะเพื่อคิดถึงกันนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ได้นำเสนอน้ำตกหมอแปงนานแล้วเนาะก็ ช่วงค่ำๆเย็นๆนะครับ ก็ นำมาให้ชมแล้วกันเนาะ PAi SGM นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับ สู่น้ำตกหมอแปง หมอแปง Pai.thailand welcome welcome to Pai welcome to young people นะ ก็ แปดนาฬิกาถึง สิบห้าอ่า สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็เปิดนัก ท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท คนไทย ยี่สิบ บาทนะครับ ห่างจากอำเภอปายประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะ ขับรถมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หรือว่าท่านจะ booking ตาม อะไรนะ แท็กซี่มาส่งนะ หรือจะเหมามาก็แล้วแต่นะครับผม มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ก็ขึ้นมาได้เลยนะ ที่ตั้งก็บ้านยะโปนะ บ้านยะโปตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ก็เจอกันคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ โอเค ขอทุกท่านมีความสุข PAi SGM สวัสดีครับ